สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ สภาพอากาศคือ 17 องศานะคะ ก็คือจะหนาวมาก แล้วก็จะมีหมอกอยู่ด้านหลัง เห็นเปล่า เรากำลังจะไปหาอะไรกินกัน นะคะ เรียกอะไรไม่รู้ เรามาลองกินกันดู <laughs> อาหารตุรกีนะคะ
Müşteriyi bana gönder söyleyeyim. Ağzına sıçayım.
Almanya'ya gidelim hep.
What this one called? What this one called?
Aa Allah'ım.
Halama.
Geldikten sonra söylediler. Girdiklerimin şerbeti içinde oluyor. Ben sana kap getireceğim. Tamam mı? Şerbet koymak istiyorum. Aklımda kalırsa. Bunlar nasıl anlaşılır dayı? Evet.
เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปลองกินให้ดูนะคะ ต้องหาที่นั่งก่อน <laughs> กลับที่พักกันนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองกินกันดีกว่านะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะ ลองกินเขียวๆดูนะ โอเค รสชาติมันเหมือนไอ้นี้ เหมือนลาทอด ลากรอบ แต่ว่าเป็นลาที่แบบว่าเอาไปชุบน้ำเชื่อมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย รสชาติประมาณนั้น กินง่ายอร่อยด้วยนะ แต่ว่า โอเคเลย ปกติมิวเป็นคนไม่ค่อยกินของหวาน แต่ถือว่าอันเนี้ยอร่อยนะ รสชาติเหมือนลาเลยจริงๆ นี่ แล้วก็มันเหมือนจะมีชีสนิดนึงอะเนาะ ไม่แน่ใจว่าเรียกชีสหรือเปล่า มันยืดๆอะ กลมกล่อม อร่อย ใช้ได้ นี่ อร่อย ลากรอบ